สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์นะครับทั้งเหรียญที่ เรียกว่าผ่านมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหมุนเวียนหรือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกก็ตามนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกัน กับเหรียญ 5 บาทนะครับในปี 2525 นะครับ เป็นเหรียญตา ด้านหลังจะเป็นครุฑผ้า นะครับครุฑพ่าห์ตรง นะเป็นเหรียญกษาปณ์ชนิดโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับกับเหรียญนี้ เหรียญดังที่ทุกท่านได้เห็นกัน เหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับกลางเหรียญจะเป็นมีรูปพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่9นะครับ พินพระพักไปทางเบื้องซ้ายนะครับทรงเครื่อง บรมขัตติยราชภูธิตาภรณ์นะครับทรงฉลองพระองค์คุย ชิดวงนะครับชิดวงขอบเหรียญด้านซ้ายนะครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ ส่วนกลับมานะครับ กลับไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญกลางเหรียญจะเป็นครุฑผ่านะครับครุฑผ่า ชิดวงขอบ นะครับเหรียญเบื้องบนจะมีพ.ศ.นะครับพุทธศักราช 2525 เบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายมีเลข 5 ที่เป็นเลขไทยนะครับด้านขวาเป็นเลข 5 อาราบิกนะครับ ใต้รูป ครุฑนะครับมีคำว่าบาท นะใต้คำว่าบาทเนี่ยจะมีเครื่องหมายโลงกระสาบและมีเลขย่อของปีพุทธศักราชที่ผลิตเหรียญออกมาใช้ด้วยนะครับ โดยเรามาพูดถึงเหรียญก่อนนะครับ ครุฑผ้านะครับครุฑผ้าจัดเป็นสัญลักษณ์ ที่แสดงถึงสถาบันของพระมหากษัตริย์นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์โดยครุฑเนี่ยสัตว์จัดเป็นสัตว์กึ่งเทพในวรรณกรรมอินเดียนะครับพญาครุฑ ซึ่งชื่อว่าเวนไตนะครับเป็นพาหนะของพระนารายณ์นะครับอันเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ เทพที่ เรียกว่าสูงส่ง นะจึงเป็น สัญลักษณ์ถึงสถาบันของพระมหากษัตริย์ นะครับ พระครุฑพานะครับหรือครุฑพาเนี่ย นะจะเป็นครุฑที่มีลักษณะกลางปีกนะเป็นสัญลักษณ์ของราชบัลลังก์นะเป็นตาประจำแผ่นดินของประเทศไทยที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยยุค กรุงศรีอยุธยานะครับ นั่นเป็นสิ่งที่เรา จึงมักจะเห็นนะครับรูปตาครุฑนะครับกลางปีกหรือครุฑพ่าเนี่ย นะครับตามสัญลักษณ์สำคัญนะครับ รวมไปถึงเหรียญกระสาบด้วยนะ ซึ่งตามความเชื่อนะครับความเชื่อกันเนี่ย เหรียญที่มีรูปตาครุฑเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตามความเชื่อนะ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ เรียกว่า ทำให้เรา ปลอดภัยนะครับ พวกสิ่งไม่ดีก็ไม่สามารถที่จะ เข้ามาได้อันนี้ตามความเชื่อเอาละกลับมาที่เรื่องเหรียญกันต่อนะครับเหรียญ5บาทปี 2525 นั้นนะครับมีน้ำหนัก 12 กรัมด้วยกันวันที่ประกาศออกใช้คือวันที่ 9 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2525 นะครับ เหรียญมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ30 มิลลิเมตรนะครับ ชนิดเป็นโลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงไว้ นะส่วนผสมเนี่ยก็จะมีไส้ทองแดง 99.5% นิกเกิล 25% ทองแดง 75% นะครับ จำนวน ปีที่ผลิตเนื่องจาก 5 บาท นะครับปี 2525 เนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนนะ 5 บาทในลักษณะนี้เนี่ย ก็จะมีจำนวนปีที่ผลิตที่แตกต่างกันโดยพ.ศ. 2525 เนี่ยจะมีจำนวนปีที่ จะผลิตเหรียญออกมา ในปี 2525 เนี่ย 500,000 เหรียญนะครับ 500,000 เหรียญ เป็นเหรียญที่เรียกว่าน่าที่จะเก็บ สะสมเอาไว้นะครับ หลายคนบอกว่า เหรียญนี้ราคาแพงไหมนะครับขอบอกเลยว่าถ้าเป็นเหรียญ ดังภาพที่เห็นเนี่ยราคาไม่สูงในวงการการสะสมเนื่องจากเป็นเหรียญหมุนเวียนมีจำนวนพอสมควรนะครับ แล้วทำไมบางเว็บไซต์จึงเห็น ว่าเหรียญ5บาทแบบนี้เลยนะครับ รับกัน 400,000 500,000 ทำไมแพงขนาดนั้นนะครับ ต่างกันตรงไหนต้องบอกก่อนเลยนะครับเหรียญ5บาทราคา 400,000 ที่เขาว่าเป็นเหรียญหายากกันนั้น เนี่ยไม่ใช่เหรียญแบบที่เห็นอยู่ใน ปัจจุบันนะครับ ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันหรือเห็นอยู่ตามภาพเนี่ย มีราคาไม่แพงเองนะครับราคาไม่แพงมากนักนะ ส่วนเหรียญ แพงราคาแพงนั้นน่ะ ไม่ใช่เหรียญในลักษณะ ไม่ใช่เหรียญ ดังที่เห็นกันในภาพแต่มีลักษณะคล้ายกันนะมี เรียกว่า เหรียญ5บาทราคา 400,000 ราคาพวกนั้นน่ะราคาหายากเนี่ย นะครับ ด้านหน้าเนี่ยรุ่นพระเศียรจะเล็กกว่าเหรียญปกตินะครับ กว่าเหรียญปกติ นะแล้วก็ดอเด็กนะครับที่ตรงคำว่าเดทนะครับดอเด็ก จะหัว ลดลงมาหน่อยหนึ่ง ลด หัวต่ำลงมานะครับทำให้มีพื้นที่ว่างภายในดอเด็ก มากกว่าแบบที่เห็นในภาพนะครับ นะทำไมถึงราคาแพงทำไมถึงราคา 400,000 อย่างที่ว่ากัน ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่านั่นเป็นบล็อกหายากนะครับซึ่งเป็นบล็อก ที่มีน้อยนั่นเองนะแล้วก็หายากผลิต ออกมายาก เรียกว่าเป็นบล็อกหายากเพราะนั้น ราคาจึงแพงเนื่องจากไม่มี ใครมีกันนะครับ จึงเป็นที่มาของว่าทำไมราคาแพง เหรียญนะครับหรือธนบัตรสะสมหรือ อะไรก็ตามนะครับที่ มันมีมูลค่าราคาแพงเกินมูลค่าอดีต ของเหรียญนั้นๆเนี่ยเนื่องมาจาก หนึ่งเลยนะครับ เหรียญเหล่านั้นผลิตออกมาน้อย ผลิตออกมาน้อย 2เหรียญเหล่านั้นนะครับ ผลิตออกมาในพุทธศักราชหรือพศหรือรศ ที่นานมาแล้วนะครับ ทำให้ ส่วนใหญ่เนี่ย หายไปกับกาลเวลาแล้วก็มีส่วนน้อยถึงเหลือมาอยู่ปัจจุบันคือพศมัน เยอะนะทำให้ ราคาแพงเพราะหาได้ยากนั่นเอง หลักๆก็จะมีประมาณนี้ที่ทำให้ราคาเหรียญราคาธนบัตร ของสะสมเหล่านั้นราคาทวีมูลค่ามากกว่า เรียกว่ามากกว่าราคาตามหน้าเหรียญนะครับ จึงเป็นที่มานะครับของมูลค่าราคาของนักสะสมที่เขาสนใจที่จะสะสมในมูลค่าราคานั้น นะ แต่เหรียญ5บาทที่ เห็นอยู่ นะครับ ที่ผมเอามารีวิววันนี้มันเป็นเหรียญราคาถูก ราคาทั่วไปนะครับ แม้ปัจจุบันเนี่ยราคามันก็จะมากกว่าเหรียญหน้ามูลค่าแหละ5บาทมากกว่า5บาทอยู่แล้วนะครับแต่มันก็ไม่ได้แพงเวอร์ขนาดแบบนั้นนะครับ นะเพราะนั้นใครที่ เฮ้ย ไปเจอข่าวมาเหรียญราคาแพง2525กลับไปรื้อที่บ้านนะครับ กลับไปรื้อที่บ้านกันใหญ่เลยแล้วพบว่าเฮ้ยเราก็มีนี่หว่าเรามีเยอะด้วย4เหรียญรวยแล้วนะครับไปดูดีๆนะครับไม่ใช่เหรียญที่เขาตามหากันหรอกนะ มันหายากจริงแต่บางคนก็อาจจะมีนะก็ลองดู นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ผมชอบสะสมมากกว่านะครับคือผมไม่มีหรอกเหรียญพวกหายากทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเหรียญ10บาท2533คือไม่มีจริงๆคงไม่มีวาสนานะครับก็เราก็เก็บเหรียญแบบธรรมดากันดีกว่าเนาะ โอเค เดี๋ยวอาจจะมีคลิปที่ พูดถึงเหรียญเนี่ยแหละเหรียญหายาก 2525 ราคา 400,000 บาทว่ามัน แพงจริงไหมนะครับ เอาไว้ติดตามกัน